สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยุนานามูลนะคะ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านผาแตก เป็นตัวแทนเยาวชนของประเทศไทยนะคะสำหรับระยะเวลา 1 ปีสิ่งที่ตัวเองได้รับก็คือ มีกิจกรรมการอบรมต่างๆนะคะที่ฉันได้เข้าร่วมแล้วก็ผ่านกระบวนการนั้นมาเกิดให้ตัวเองเนี่ยมีทักษะ ที่จะนำมาใช้ในการทำงานที่จะใช้ในชีวิต แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยรู้ ได้เรียนรู้การทำโครงการ ได้เรียนรู้การเป็นผู้นำที่ดีว่าเราต้องทำยังไงนะคะ ดิฉันมีคติประจำใจว่าผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเป็นผู้นำที่เสียสละ ดิฉันมีอุดมคติว่า ฉันจะเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นนะคะ
ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ນາງສາວນ້ອຍ ມົນທິບ ອິນທະວົງ ເປັນຕົວແທນມາຈາກປະເທດລາວ ກໍໄດ້ມີໂອກາດມາຮຽນຢູ່ໂຄງການ Border Youth Leadership Training Program ຊຶ່ງໂຄງການນີ້ກໍຈະມີ 3 ປະເທດດ້ວຍກັນເນາະ ກໍມີໄທ ລາວ ພະມ້າ ກໍຊຶ່ງຈະມີຫຼາຍພາສາເຈົ້າ ກໍມີ ລົວ ໄທ ລາວ ອາຄາ ແລະ ພະມ້າເຈົ້າ
ครับกิจกรรมที่ได้ทำใน 1 ปีนะครับ ก็1นะครับก็ได้จัดรายการดีเจนะครับ แล้วก็ได้ทำอาหารเจนะครับ
ครับแล้วก็การอยู่ร่วมกับผู้อื่น อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ การคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ
การฝึกซ้อมละครแล้วก็เต้น แล้วก็การสันทนาการ แล้วก็การเต้นหรือว่าการร้องเพลงต่างๆ กับเด็กนะครับ การทำกิจกรรมเองนั่นเองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม โดยผ่านกิจกรรมการวิเคราะห์วิจารณ์ หรือกิจกรรมเข้าค่ายอบรมต่างๆ ค่ะ
หนูคิดว่าโครงการนี้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ให้ความรู้พวกหนูมากมาย แล้วก็ให้โอกาสพวกหนูเช่นถ้าพวกหนูอยู่ข้างนอกพวกหนูก็จะไม่ได้รู้ความรู้มากมาย ไม่ได้เรียนเรื่องสิทธิของตนเอง แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้การแก้ปัญหา แล้วพวกหนูเข้ามาอยู่ในนี้คือได้เรียนรู้ ได้ไปที่อื่นที่นี่แล้วก็ได้รู้จักผู้ใหญ่มากมาย แล้วก็ได้เห็นสังคมเป็นยังไงหนูรู้สึกว่าดีมากๆ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ
อย่างแรกก็คือการแนะนำตนเอง การรู้จักตนเองและก็การรู้จัก ทุกอย่างภายในศูนย์หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นเอื้อยเลี้ยงอะไรอย่างต่างๆเนาะการรู้จักปัญหาของสังคมหรือว่าปัญหาชุมชน
ที่ได้เรียนมาก็คือ การเป็นผู้นำที่ดี การเขียนรายงาน การเปลี่ยนแปลงทางสังคม การรู้จักให้อภัยคนอื่น
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความอดทน ความกล้าแสดงออก แล้วก็ ปัญหาสังคมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ และก็การศึกษาทางเลือกค่ะ
ครับ ความเปลี่ยนแปลงก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ มีความกระตือรือร้น กล้าแสดงออก กล้าที่จะตัดสินใจ
ก็รู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งขึ้นนะครับ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับ เพราะ ตัวเองตอนเข้ามาแรกๆจะเหมือนเด็กนะครับ วิ่งเล่นไล่จับเหมือนเด็กนะครับ แต่ตอนนี้ มีความคิดเป็นของตนเองนะครับ
และได้ริเริ่มคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รู้จักการวางแผนสำรองนะครับ และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้ทำและสิ่งที่ได้มอบหมายนะครับ
และรู้จักวิเคราะห์แยกแยะการตัดสินใจ กับการตัดสินใจโดยตนเอง และรู้จักช่วยเหลือคนอื่นเจ้า
ตั้งแต่ได้ฝึกอบรมมาแล้วทำให้เรา ได้คิดถึง เป้าหมายอนาคตของตนเองและอยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆในสังคม แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ได้ก็ต้องดูอนาคตของตัวเองอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วก็พอมาเข้า โครงการนะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยครับผมรู้สึกว่า ผมเปลี่ยนไปเยอะจากหลังมือนะครับกลายเป็นหน้ามือเลย
รู้สึกว่าตนเองมีความกล้าแสดงออกและก็รู้จักสังคมหลายขึ้นและรู้สึกว่าตนเองนี่เป็นผู้ใหญ่หลายขึ้นรู้จักหน้าที่การงานของตนเองมีความรับผิดชอบในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของตนเองในทุกอย่างที่เพิ่นมอบหมายให้เนาะ
รู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ เปลี่ยนตั้งแต่หัวจดเท้าการแต่งตัวพฤติกรรม การพูดการจา
การเปลี่ยนแปลงของตัวเองก็ เป็นคนที่ เสียสละมากขึ้น รู้จักการให้มากกว่าสิ่งที่เราจะรับ
ความเปลี่ยนแปลงก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ มีความกระตือรือร้น กล้าแสดงออก กล้าที่จะตัดสินใจ
ภาพการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอด1 ปีครับ คือกล้าแสดงออกมากขึ้น ได้ทำอะไรก็จะนิ่งมากขึ้นนะครับ
มีความเป็นผู้นำเยอะขึ้น กล้าที่จะตัดสินใจกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ
ความรู้สึกในโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ พี่ๆเขาสอนให้ผมได้รู้จักคิด
เยาวชนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เสียใจที่ต้องจากเพื่อนๆแล้วก็ต้องจบโครงการนี้ไป แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็ จะนำความรู้และก็ประสบการณ์ต่างๆ ที่ตัวเองได้รับจากการเข้าโครงการทั้งหมดนะคะ ไปใช้ในการทำงาน ไปใช้ในการ ช่วยเหลือคนอื่น ไปใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะคะ
ค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะ ประทับใจในการเรียนการสอน สอนให้เรารู้ถึงปัญหา จุดแก่นและจุดสำคัญจุดกำเนิดของมันโดยจริงๆแล้วสอนไม่ได้ อิงหลักข้อมูลอะไรมากมายสอนให้เรารู้จักปฏิบัติและสามารถทำมันให้ได้ การเดินป่าก็ประทับใจที่ คนสอนหรือว่าหลายๆ คนนั้นได้ไปร่วมเดินป่าด้วยกันแล้ว ทุกคนก็สามารถเป็นไกด์และสุดท้ายเราก็ผ่านมันมาได้ประทับใจในจุดนี้
สำหรับความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้นะคะ รู้สึกว่าโครงการนี้เนี่ย สามารถเปลี่ยน คนคนหนึ่งเนี่ยให้เป็นคนใหม่ได้ อย่างเช่นตัวเองเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าตัดสินใจ แต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองกล้าที่จะ พอออกไปสังคมภายนอกเนี่ยกล้าที่จะแสดงตัวตนของตนเองออกมาได้อย่างมั่นใจ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีความมั่นใจค่ะ
ประทับใจพี่เล้งนะครับ ที่สั่งสอนให้ผมเป็นเด็กดี แล้วก็สอนให้ผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ รู้สึกดีนะครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า เพื่อนๆทุกคนนี่รักเหมือนอย่างครอบครัวนะครับ
รู้สึกตัวเองเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ประทับใจตัวเองนะครับ และประทับใจพี่ๆนะที่สอนผม ได้อย่างชัดเจนนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ
ความประทับใจนะครับ คือเพื่อนๆที่ร่วมทำกิจกรรมตลอดระยะ1 ปี แล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็ผู้ใหญ่เขานะครับ
ท่านทั้งหลายนะครับ ก็ประทับใจมากครับที่พวกเขาได้ สอน ที่พวกเขาได้สอนอย่างดีนะครับ และได้ความรู้จากครูบาอาจารย์ได้มากมายนะครับ
ประทับใจที่ ได้ที่ศูนย์กินเจ และประทับใจ ที่ได้มาเรียน โครงการนี้และ ได้เรียนการใช้ชีวิตก็ได้เรียนกับ เพื่อนหลาย หลายประเทศนะเจ้า
ถือว่าตัวเองโชคดีนะคะที่ได้มาเข้าโครงการนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางครอบครัวของตัวเองนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาสัมผัสและเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆอีก 24 คนที่มาจากต่างถิ่นต่างเผ่าพันธุ์ค่ะ
รู้สึกดีใจ ในการเรียนการสอนของเขาเจ้าแล้วก็ที่มีแบบมีสาระน่ารู้ต่างๆ ที่เพิ่นมอบหมายให้เราแล้วก็ รู้สึกดีที่ได้มีการแลกเปลี่ยนระหว่างภาษาหรือว่าความรู้ต่างๆของอันแต่ละท้องถิ่นได้มีการแลกเปลี่ยนให้กันบ่ว่าสิเป็น เพื่อนๆหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ อยู่ในศูนย์นี้เนาะ